สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้พี่เอานาฬิกาเรือนเล็กๆอ่ะสำหรับน้องๆตัวเล็กๆกันนะครับ หรือว่าคุณผู้หญิงอยากได้นาฬิกาเรือนเล็กๆมาให้ดูกันนะครับผมมันเป็นสีใหม่นะครับผม คำว่าเล็กๆนี่ประมาณไหน เรามาดูอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กๆหรือน้องข้อมือเล็กเนี่ยถ้าข้อมือลองเอาสายรัด หรือว่าเอาเชือกวัดข้อมือดูก็ได้นะ ถ้าใหญ่ตั้งแต่ สิบสาม เซนขึ้นไปอ่ะเป็นระยะปลอดภัยคือใส่เรือนนี้ได้นะครับ คือปกติคนทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณถ้าผู้ชายก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อะไรเงี้ยผู้หญิงก็จะประมาณ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรเงี้ยคือถ้าไม่ไม่ต่ำกว่า สิบสาม เนี่ยเรือนนี้ใส่ได้สบายๆนะครับเรือนมันไม่ใหญ่ ขนาดตัวเรือนนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยใส่ไปโรงเรียนได้นะเด็กๆนะขนาดตัวเรือนก็ไม่ใหญ่มากนะ ตรงนี้ขอบซ้ายถึงขอบขวาไม่รวมมายมนะขอบนะ ประมาณ สามสิบสอง มิลก็คือ สาม เซน สามจุดสอง เซน ตรงหน้าปัดนี่ประมาณ ยี่สิบสาม มิลก็คือ สองจุดสาม เซนไม่ใหญ่นะครับ สายเป็นสีชมพูเงาเงาน่ารักน่ารักนะครับ หน้าปัดเป็นสีชมพูเงาเงาเหมือนกันนะครับผม กันน้ำได้ ห้าสิบ เออโอ้โหร้อยเมตรนะไม่ใช่ ห้าสิบ เมตรเออกันน้ำได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเรือนเป็นเรซินนะครับ น้ำหนักเบาใช้งานง่ายๆทนทานนะครับ เป็นนาฬิกาใช้ถ่านเนี่ยของเด็กๆเนี่ยครับ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะ มันดูน่ารักหวานๆนะเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึง นะ เข็มสั้นเข็มยาวเหมือนที่เข็มมีพรายน้ำเล็กๆนิดนึงด้วยนะ แล้วก็มีบอกวันที่ด้วยเนี่ยตรงนี้นะอ่าหัวสาย เนี่ยแบบเล็กๆน่ารักน่ารักไงสำหรับคุณผู้หญิงหรือน้องๆใส่ไปโรงเรียนได้นะ คือถ้ามือใหญ่ตั้งแต่ สิบสาม เซนเนี่ยพี่ว่าโอเคใส่จะปลอดภัยใส่ได้แน่นอนนะอ่า ดูบนมือพี่นิดนึง ประมาณเห็นไหมหวานหวานน่ารักนะ เด็กๆชอบสีแบบนี้นะอืม เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ครับประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆไปหมดเลยนะครับผม ยังไงถ้าสนใจยังไงนะครับซื้อให้น้องๆใส่ไปโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะซื้อใส่เองเนี่ยรบกวนนะครับแนะนำติดต่อทางไลน์ข้างบนครับหรือแอดจากเบอร์โทรก็ได้ ถ้าทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับผม สนใจยังไงก็ลองดูนะครับตัวนี้น่าสนใจครับสีมันหวานๆน่ารักดีนะครับเป็นชมพูทั้งเรือนนะครับผม โอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันรอบต่อไปสองทุ่มนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ